สวัสดีครับทุกคนพับเล่นวันนี้เราก็จะมาพับดอเด็กกันนะครับ กระดาษที่ใช้นะครับเราก็จะใช้ยาว 13 ช่องนะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีการเตรียมกระดาษก็เข้าไปดูได้ในคลิปวิธีการเตรียมกระดาษสำหรับพับอักษรไทยได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เราหันกระดาษด้านที่มีรอยพับขึ้นนะครับแล้วก็ด้านเปิดอยู่ด้านนี้นะครับเราจะนับไปนะครับจากด้านบน2ช่องนะครับช่องที่2เราจะพับไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูตรงนี้นะครับ ที่เราพับไว้เฉียงๆเราจะพับไปรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วมาดูด้านบนนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นรอยพับแบบภูเขาแล้วก็ด้านข้าง2ด้านเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ปิดมันลงไปแบบนี้ ต่อไปนะครับเรามาดูช่องนี้นะครับ ให้เรายึดมุมนี้เป็นหลักนะครับ พับมันขึ้นไปอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูด้านนี้นะครับ รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้นะครับเราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ เหมือนเดิมเลย ทีนี้มาดูด้านนี้นะครับ ตรงกลางนะครับเราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขาแล้วก็ด้านข้างเป็นแบบหุบเขานะครับ เราก็ดันตรงกลางขึ้นมาอย่างนี้ เราก็พับด้านข้างเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดมันลง พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราจะนับไปนะครับจากช่องนี้4ช่องนะครับ1 2 3 4ช่องที่4นะครับให้เราพับไปอย่างนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูด้านนี้นะครับ รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้นะครับเราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเป็นรอยพับแบบภูเขา ด้านข้างเป็นแบบภูเขานะครับ แล้วก็กดตรงกลางลงไป แล้วก็ดันด้านข้างเข้ามา แล้วก็ ปิดไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นับเว้นตรงนี้ไป2ช่องนะครับ 1 2 แล้วก็ช่องที่3นะครับ ให้เราพับลงมาแบบนี้ โอเค แล้วเราก็ คลี่กระดาษออก ดูจากด้านบนนะครับ รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้นะครับ เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตรงกลางเป็นรอยพับแบบภูเขา แล้วก็ข้างๆเป็นแบบภูเขานะครับ ปิดมันลงไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็กลับด้านนะครับ เราก็จะได้ดอเด็กมาแล้วครับ แล้วก็มันก็สามารถตั้งได้ด้วยนะครับ